สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิง Kanyakon ใจปรีชาวัฒนากูลค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสิรินธรเหลืองบริสุทธิ์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงภูมิกา แสนศรีใจค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ เรื่องการศึกษาความหลากหลายของพืชน้ำในหนองเล็งทรายเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ที่มาและความสำคัญ หนองเล็งทรายเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ เป็นระบบนิเวศของจังหวัดพะเยา ทำหน้าที่เป็นพื้นที่รองรับน้ำหลายแหล่ง เป็นแหล่งประมงพื้นบ้าน และเป็นแหล่งทรัพยากรชุมชน อีกทั้งยังเป็นพื้นที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ โดยเฉพาะพืชน้ำ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ หลายปีผ่านมาหนองเล็งทรายเริ่มประสบปัญหาด้านคุณภาพของน้ำและความสมดุลของระบบนิเวศ เนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การชะล้างสารเคมี ซึ่งอาจทำให้ระบบนิเวศโดยรวมเสียสมดุล และกระทบต่อการใช้ประโยชน์ร่วมชุมชน ดังนั้นการศึกษาความหลากหลายของพืชบริเวณหนองเล็งทรายจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
สมมติฐานของการทำโครงงาน ผลการศึกษาสามารถนำไปใช้วางแผนอนุรักษ์ควบคุมพืชน้ำรุกราน ฟื้นฟูพืชท้องถิ่น และพัฒนาหนองเล็งทรายให้คงความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ทั้งยังช่วยสร้างความตระหนักรู้แก่ชุมชน เกี่ยวกับคุณค่าของความหลากหลายทางชีวภาพในแหล่งน้ำธรรมชาติ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาและจำแนกพืชแต่ละชนิด สอง เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพืชน้ำกับสิ่งมีชีวิต สาม เพื่อใช้ข้อมูลเป็นพื้นฐานในการอนุรักษ์และพัฒนา
ขอบเขตของการศึกษา การศึกษาพืชน้ำในบริเวณหนองเล็งทราย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา การพัฒนาและการต่อยอด โครงงานนี้สามารถต่อยอดได้ทั้งด้านการวิจัย การอนุรักษ์จริง โดยสามารถเก็บข้อมูลพืชน้ำได้อย่างต่อเนื่องตามฤดูกาล ขยายพื้นที่ศึกษาไปยังแหล่งน้ำอื่น ๆ และนำข้อมูลไปพัฒนากิจกรรมอนุรักษ์ เช่น การควบคุมพืชน้ำรุกราน การปลูกพืชพื้นถิ่น และการฟื้นฟูระบบนิเวศ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงกับการสร้างความรู้ให้ชุมชน นักเรียน และรวมถึงเป็นฐานข้อมูลสำหรับชาวบ้าน งานวิจัยทางการวิชาการในอนาคต ทั้งหมดนี้ช่วยสนับสนุนการอนุรักษ์และพัฒนาหนองเล็งทรายให้ยั่งยืนต่อไป
วิธีการดำเนินการขั้นตอนออกแบบและปฏิบัติ หนึ่ง วางแผนการสำรวจ สอง ลงพื้นที่สำรวจ สาม จำแนกข้อมูล ขั้นที่หนึ่ง การค้นหา เดินค้นหาพื้นที่เป้าหมายในการศึกษา โดยเดินสำรวจหาพื้นที่ที่มีพืชน้ำภายในบริเวณพื้นที่ต่างๆ ของหนองเล็งทราย โดยรอบแล้วประชุมสมาชิกในกลุ่มระดมความคิดเห็น เพื่อคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายที่เหมาะสมในการศึกษา ขั้นที่สอง การสำรวจ สำรวจพื้นที่หนองเล็งทรายและตลาด เพื่อหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพืชน้ำที่มีผลกับชุมชนและวิถีชีวิต
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้รับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับพืชน้ำ สอง สนับสนุนการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ ระยะเวลาในการจัดทำ หนึ่ง สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม จนถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด